กี้ก็ ฮะ ตกใจหมดเลย <laughs> มา โอเค ผมกองไว้แล้วไปเคี่ยวของเขาทิ้ง แจ๊ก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  ก๊อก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 โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปพังโต๊ะเขา โอ้ ไอไปพังโต๊ะเขาทำไมนั่น ดูสิทุกคนฮะ ไอ้ที่พังว่าโต๊ะเน่าพี่ นี่เขากองไว้นี่ไปเตะของเขานี่เอ้ย เอ้ย เอ้ย มา ไอ้แล้วไปหักของเขามาทำไมฮะเอา สวัสดีครับ โอ้ ขับรถเร็วแท้ ไปวันนี้ไปทำงานกันนะครับผม ไป ไปแล้วจุ๊บแจงไปแล้ว <laughs> อย่า ลืม เอ้ย ไปแล้วไม่รอเราแล้ว อ่ะจีไว้ <laughs> คอยดูว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายหรือไปตรงนะครับผม แต่ผมว่าแบบนี้น่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับผม เขาบอกว่าทางเข้าอยู่ทางนู้นแจง ไปทางนู้นทางเข้าอ่ะ โอ้ ไปแล้วครับผมไม่รอเราเลย เดินไม่ทันเดินไม่ทันเดินไม่ทัน เดินไม่ทัน แจงอยากมาแสดงมากนะเมื่อกี้ก็ ฮะ ตกใจหมดเลย <laughs> มา โอเค เมื่อกี้ก็พี่ตองอูร้องตามนะครับผมพี่ตองอูติดจุ๊บแจงหนักมากนะครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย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  นานๆมาเจอโอ้ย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 ไปเคลียร์ของเขาทิ้งทำไมนั่น ผมกองไว้แล้วไปเคลียร์ของเขาทิ้ง แจ๊ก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  ก๊อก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 โอ้ยโอ้ย ไปแล้ว แจงปล่อยพลังครับผม ขึ้นไหม จะปีนไปไหนจะปีนไปไหนโลก อ่ะ ในจีน่าขี้ ฮะยก ฮะ ยกจีน่า ปะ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 กี่ปะปะปะ โอ้ยไม่ได้มาซอยนี้นานมากแล้วครับผม ไอ้จ้ะไอ้จ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปพังโต๊ะเขา โอ้ ไปพังโต๊ะเขาทำไมนั่น ดูสิทุกคนฮะ ไอ้ที่พังว่าโต๊ะเน่าพี่ นี่เขากองไว้นี่ไปเตะของเขานี่ หุจีน่ากี่มาสักแน่สักแน่มา ไปกินกอไผ่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย โตป้ามันไม่ใช่ของเราลูกมันไม่ใช่สวนเราลูก เฮ้ย ไปหารดน้ำ ไม่ต้องไปหาถูเสาตรงนี้ถูต้นไม้ตรงนี้แน่เลย มาก็โบไม้ด้วยนี่มา โบไม้ด้วยนั่นมาอยู่ไหนไว้ มา อะไรตกเมื่อกี้ เสียงตุ๊บเลยเมื่อกี้ จงมา มาจงมาไปจี โอ้ หนีมันก่อน เอ้ย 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 นี่ ให้แต่ว่าชง นิดชงหน่อยถูกใจ ไปแล้ว โอ้ย ให้แต่ชงนิดๆหน่อยๆชอบ โอ้ อากาศร้อนอยู่นะครับผม ตอนนี้นิดๆมาเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน มวยคนแขกไหม น่าจะไม่ได้คนนะครับผม เอาจักหน่อยจักหน่อยพอมีแรงอ่ะ เขาจะแสดงเลยได้หนิ อย่างท่วงท่วงห้วย ยองแน่ ปะไม่ต้องไปสำรวจไม่ต้องไปวิจัยมา เยอะอยู่ไหม โอ้ย เอาขอเชิญรับชมแล้วแจง เดี๋ยวมาอยู่ไหม มา ไอ้แล้วไปหักของเขามาทำไมฮะเอา แล้วหนูไปหักของเขาทำไมนี่ฮะ ไอ้แค่ข้างนอกวะรอเนี่ย จัดไปหนึ่งกิ่งงามๆนะครับผมทุกคน เดี๋ยวไป เฮ้ยยองเลย มา เสียงคุ้นๆ เด้อ ไป เราทำผูกพัน ต่อกันมายาวนาน ในการแสดงชุด ช้างคู่บ้าน คู่แผ่นดิน ได้ณบัดนี้ ไปก็เข้าฉากแรกแล้วแจไป โอ้ ได้เหงื่อเลยครับผมทุกคนละ ก็พาแจงมาปล่อยพลังเล็กๆน้อยๆนะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับ ไปคุยจะไป ไป ไป ฉากแรกกันแล้วนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวพอประมาณครับผม เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปแสดงก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ไป อุ้ย อาบน้ำมาตัวดำๆตัวแห้งหมดแล้ว บาตองกีซ่าบาตองกีซ่าเบน มาจีมุดแสดงเลยมา จะไปคลองสระนะครับจะไปหาสระ เดี๋ยวไป ไปนจีเจ้าเล่ากี่มา <laughs> เอาบ๊ายบายครับ